ก้มหน้า ยอมรับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น กับโชคชะตาแล้วเขาแบบอาจจะต้อง สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่มุกอีกแล้วนะคะ ในช่อง Mookie Moon Girl ค่ะ วันนี้จะเป็น Pick a Deck Daily Feelings and Words from your beloved one ความรักความรู้สึกจากเขาถึงคุณวันนี้นะคะ มีไพ่ให้เลือก3กอง เช่นเคย เดี๋ยวจะขึ้นรูปกองไพ่ให้ทุกคนได้เลือก ทำใจให้สบายนะคะ ไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องกดดัน ไม่ต้องใช้ตรรกะและเหตุผลใดทั้งสิ้น จะพอสก่อนก็ได้ เลือกกันได้แล้วใช่ไหมคะ และเดี๋ยวเรามาดูคำตอบนะคะ โดยเช็คเวลาไปที่ time stamp ที่พี่มุกจะทำไว้ให้ตรงช่อง description box แล้วก็ช่อง comment ที่อยู่ข้างล่างนี้นะคะ มาดูคำตอบกันค่ะ ใครที่เลือกกองที่1บ้างคะ นี่ ซูชิหน้ากุ้ง อ่ะ เรามาดูดีกว่าเนาะวันนี้นะคะ ความรักนะคะ ความรู้สึกต่างๆที่เขามีให้เราวันนี้ ตอนเนี้ยที่มาดูเป็นยังไงบ้าง อุ้ย อุ้ย wrath นะคะ เจ็บแค้นเคืองโกรธโทษฉันใหญ่ เขาโกรธ เขาเกรี้ยวกราด กราดเกรี้ยวอะค่ะ โมโหอาจจะ คืออาจจะไม่ได้เป็นที่เรา อาจจะเป็นที่ตัวเขาเองที่เขาอาจจะแบบว่าอยู่ในสถานการณ์ที่แบบว่า มันไม่ได้ดั่งใจ แล้วแบบไม่รู้จะทำยังไงดี ก็เลยแบบมันมีอารมณ์กรุ่นกรุ่นนะคะ อารมณ์กราดเกรี้ยวนะคะ ที่อยากจะแบบว่าหลุดไปจากตรงนี้สักทีนะคะ โกรธใครไม่ได้ โกรธตัวเอง เกรี้ยวกราดกับใครไม่ได้ เกรี้ยวกราดกับตัวเองแทนนะคะ ทำไมล่ะ มาดูสิเขาอยากจะบอกอะไร Follow your dreams. I am so proud of you for pursuing your dreams. Keep following your heart. I will always here นะคะ เขาน่ะนะคะ ภูมิใจมากเลยนะที่เห็นเราอะดำเนินชีวิตไปตามความฝันนะคะ ที่เราอยากจะทำอะไรตามใจ แล้วมันแบบมันดูแล้วมันช่างสวยงามอะในขณะที่เขาอะยังรออยู่นี้ ฉะนั้นพอคำว่าเป็นยังรออยู่ตรงนี้คือเหมือนแบบ อยากจะทำอะไรก็ยังแบบทำไม่ได้ดั่งใจสักทีก็ได้แบบได้แต่นั่งรอ น้องรอพี่อยู่ที่ท่าน้ำอยู่เนี่ย ก็เลยอาจจะแบบอารมณ์แบบกรุ่นกรุ่นเกรี้ยวกราดแต่ไม่รู้จะลงที่ใครนะคะ คืออึดอัดแหละ ดูออกอาจจะแบบยังทำอะไรไม่ได้ดังใจอะค่ะ และ pride เนี่ยเขาเป็นคนที่มีความหยิ่งทะนงตนอาจจะ ติดในเรื่องของอีโก้ยอมหักไม่ยอมงอนะคะ หรือถ้าเกิดว่าเขาอาจจะเคยมีโหมดที่แบบไม่น่ารักกับเรา ไอ้จะให้เขาแบบว่า แบบมาลงให้เขารู้สึกว่า เอ๊ะ มันมีอะไรที่ค้ำคออยู่นะคะ แต่ จริงๆแล้วอ่ะเขาก็อยากจะเอาชนะไอ้ความหยิ่งทะนงเนี้ยนะคะ ให้ได้แล้วลดอัตราตัวตนของตัวเองลงไปเหมือนกันนะคะ ทำไมล่ะ เพราะอะไร ก็เพราะว่า I feel a very strong connection with you เขายังรู้สึกไงคะว่าเขากับเราอ่ะยังคงมีความผูกพันและสายใยที่มันยังแน่นหนาอยู่ ฉะนั้นเขาอาจจะอยากที่จะวางมันลงนะคะ เพื่อที่จะได้ connect นะคะ เข้าหาเชื่อมต่อหรือติดต่อเราอีกครั้งนะคะ เขาคงรู้ไม่ได้ว่า เอ้ย เขาคงรู้สินะว่าอีโก้มันกินไม่ได้ นะคะ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะทานเป็นอาหารเช้ากลางวันเย็นไง ตอนนี้แบบอยากจะเริ่มละวางนะคะ ความทะนงของเขาลงมา ละวางจริงค่ะ Listen with your heart. You are listening but need to hear with a loving heart นะคะ คือเวลาที่อาจจะแบบว่ามีช่วงเวลาที่ให้ได้คิดนะคะ ช่วงเวลาที่อาจจะเป็นแกลบช่องว่างของความสัมพันธ์หรือความห่างเนี่ย มันทำให้เขาฟังเสียงในใจของตัวเองว่า จริงๆเนี่ยเขารู้สึกกับเรายังไงนะ เขายังต้องการเรามากน้อยแค่ไหนนะคะ มันมีการค้นให้ลึกในใจเสียงที่ปราศจากการปรุงแต่งที่ออกมาจากความต้องการที่แท้ true นะที่แท้ true ก็มา และคำว่า listen การฟัง มองว่ามันมีนัยยะของการที่แบบว่า อยากได้ยินเสียง อยากฟังเสียงเธอจังเลยด้วยแหละนะคะ อยากสิ ไม่ใช่แค่อยากฟังเสียงนะ เพราะเขาบอกว่า wanna kiss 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 and kiss อยากจูบ อยากจูบมากๆ อยากจูบจะแย่อยู่แล้วนะคะ อาจจะเคยจูบกันนะคะ และคิดถึงความอ่อนหวานในวันเก่าที่เคยจูบกันนะคะ ไม่ว่าจะจูบแบบ French kiss or childish kiss นะคะ จูบแบบลึกซึ้ง หรือจูบแบบแค่จุ๊บๆอะไรเงี้ยแต่ปาก แตะปาก นะคะ มันมีอารมณ์ที่คิดถึงความหวานในวันนั้นน่ะ หรือถ้ายังไม่ได้จูบ ก็คงแบบมีอารมณ์ที่แบบ อยากที่จะได้ ลิ้มรสสัมผัสนะคะ ในเรื่องของรอยจูบเหมือนกันเนาะ ตั้ง4 kiss น่ะ อยากขนาดไหนล่ะ นะคะอ่ะแล้วเขารู้สึกยังไงอีกมาดูซิไพ่ร่วงตลอดเลยนะคะ The path of the gods decision meetings future plan เขาอยากเจอเราค่ะ เขาอยากจะวางแผนในวันดีๆ ข้างหน้าร่วมกันว่าเออถ้าตอนนี้มันยังไม่ได้เจอกัน อยากจะวางแผนที่จะมาเจอมาพบมาปะกันนะคะ มาใช้เวลาดีๆ ร่วมกันนะคะ เพลิดเพลินท่ามกลางบรรยากาศ อันสวยงามของธรรมชาติด้วยแหละเนุไพ่ร่วง ร่วงเก่ง อยากเจอค่ะ เพราะ trusting นะคะ lay down and spread your legs let me take control <laughs> เขาอะมีความต้องการที่จะได้เราเข้ามาอยู่ในชีวิตนะคะ มันมี feel ที่แบบว่า อยากจะใช้เวลาแบบ พักผ่อนด้วยกันแต่คำพูดเนี่ยเขาบอกว่า นอนสิแล้วแบบแล้วอะไรนะ แยกขาออกมานะคะ เพราะบางทีเขาอยากที่จะ control ในเรื่องของความสัมพันธ์ คืออาจจะอยากมีอารมณ์ intimacy ความลึกซึ้งนะคะ ที่แบบอยากจะแบบเชื่อมต่อนะคะ หลอมรวมทั้งใจและร่างกายเป็นหนึ่งเดียวกัน มันมีความร้อนนะคะเร่าร้อนที่อยากจะผลักเราอยู่บนเตียงนะคะ ก่อนที่หลอมรวมอ่ะแล้วมาดูสิคะว่าสำหรับคนกองนี้ไพ่เขาอยากจะบอกอะไรนะคะ Bath in divinity นะคะคืออย่างนี้ค่ะ ตอนนี้บางทีเรากับเขาอาจจะมีโหมดที่แบบ มีอะไรที่ยังแบบติดติดใจกันอยู่บ้างอะค่ะเนาะหรือถ้าไม่มีก็แล้วไป คือถ้ามีเนี่ยเขาบอกว่าให้เราอะชำระล้างจิตใจนะคะ จากอารมณ์ขุ่นข้องหมองใจ เรื่องราวต่างๆที่อาจจะเคยเป็นประเด็นนะคะทำใจให้เบาทำใจให้ใสสะอาดนะคะ ถ้าเกิดมีอารมณ์ที่แบบว่าเคยรู้สึกคิดลบกับเขา ก็อาจจะต้องเบาลงผ่อนลงล้างมันออกไปเนาะแล้วก็ดูแลนะคะ protect ประคองร่างกายและจิตใจเราให้ดีนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่ 1 เดี๋ยวเรามาดูกองที่ 2 กันค่ะ ใครที่เลือกกองที่ 2 บ้างคะซูชิหน้าไข่อ่ะ มาดู daily feelings and words from your beloved one นะคะ ความรักความรู้สึกจากเขาถึงเราวันนี้เป็นยังไงบ้าง Curiosity อยากรู้อยากเห็น อยากรู้อยากเห็นอะไร ตอนเนี้ยถ้าเกิดว่าเรากับเขาอาจจะแบบ ยังไม่ค่อยได้เจอกัน หรือไม่อาจจะไม่ค่อยได้สื่อสารกัน มันมีความอยากรู้อยากเห็นว่าตอนเนี้ยชีวิตเราเป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม ไปไหนมาไหนทำอะไรวันวันหนึ่งนะคะ มีความเป็น แอบทานเผือกร้อนเบาๆแบบ ไม่ได้ต้องอยากรู้อะเออเธอเป็นยังไงบ้าง เนี่ยค่ะ ไม่ค่อยได้คุยกันหรอ It isn't what it seems นะคะ Not all that glitters is gold คือ มันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิดมองว่าอย่างนี้ค่ะ ในที่ที่เขาอยู่เนี่ยเขาคิดว่า เออ มันน่าจะดี มันน่าจะสวยหรือแบบเขาอยู่อย่างเงี้ยเขาอยู่ตรงเนี้ยอยู่แบบห่างจากเราหรืออาจจะแบบว่า เว้นระยะให้เราอ่ะเขาน่าจะสบายดีเนาะแต่จริงๆอ่ะ มันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดเลยนะคะ หรืออีกนัยหนึ่งอ่ะ ถ้าเราคิดว่าเหมือนเขาแบบ เขาไม่สนใจเงี้ยเขาเฉยเขานิ่งอะไรเงี้ย เขาบอกว่า บางทีที่เราเห็นมันอาจจะไม่ใช่นะ หรือเหมือนแบบ glitter อะไรที่แบบว่า sparkling อ่ะมันก็ไม่จำเป็นต้องเป็นสีทองเสมอไปนั่นหมายว่า สิ่งที่เราคิดว่ามันใช่บางทีมันอาจจะไม่ใช่นะคะเขาก็อยากจะบอกอย่างนี้เช่นกันนะคะ Cycles นะคะ วัฏจักรวงจร วันเวลา หมุนเวียน เปลี่ยนไปนะคะ แต่มองว่าในหัวของเขาเนี่ยก็ยังคงมีเราอยู่นะคะ ที่ยังวนเวียนอยู่ในหัวอยู่ในอารมณ์ อยู่ในความรู้สึก และเขาก็อยากที่จะให้เรื่องราวของเราเนี่ย มันบรรจบนะคะ หากันอีกครั้งนะคะ ถ้าห่างไปก็อยากจะเวียนวนกลับมานะคะ เขาเหงาอ่ะ เขาต้องการกำลังใจ Hold me tight, don't ever let me go. กอดฉันแน่นๆสิ และอย่าปล่อยฉันไปนะคะ นี่ไงเหมือนประโยคเมื่อกี้ สิ่งที่เขาคิดว่ามันจะดีมันอาจจะไม่ดีอะแสดงว่าเขาอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่แบบว่า เขาต้องการกำลังใจ อยากจะมีเราอยู่ข้างกายและไม่อยากให้เราปล่อยเขาไปด้วยนะคะโหยหากำลังใจ อ่ะแล้วเขารู้สึกยังไง Spend quality time together. Listen and talk to each other. เขาต้องการใช้เวลากับเรา2ต่อ2เวลาที่เป็นคุณภาพด้วยนะ quality time เป็นช่วงเวลาแห่งการพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีนะคะ สื่อสารภาษารัก ให้เวลาซึ่งกันและกัน พูดคุยเข้าใจ ฟังความต้องการของกันและกัน เขาอยากใช้เวลากับเราอะ และเขามีอะไรที่อยากจะบอกอีก I have a serious abandonment issues that I need to clear first before we can truly be together. เขาอาจจะเคยมีปมประเด็นบางอย่าง เช่น อาจจะเคยถูกหักอก หรือเคยถูกใครทิ้งร้างห่างไกล หรืออาจจะอยู่บ้านในบ้านที่ไม่ครบนะคะ ที่แบบว่าอาจจะแบบมีอาจจะแบบโตมากับคุณแม่หรือคุณพ่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง อะไรที่มีความไม่ครบ และที่นั้นมันอาจจะเป็นปมของการที่แบบว่า เคยโดนทอดทิ้งมา ซึ่งมันยังค้างๆในใจอยู่ ฉะนั้นเขาเองต้องเคลียร์ปมในใจตรงนี้ก่อนนะคะ ก่อนที่เขาจะสามารถเปิดใจรับเราได้อีกครั้ง เพราะว่าเขาไม่อยากจะผลักความหนักใจไปที่เราไม่อยากจะให้toxic ในความสัมพันธ์เขาอยากจะเปิดใจให้เราอย่างที่แบบพร้อมแล้วนะคะ ไม่มีอะไรที่มันติดติดติดขัดขัดแล้วที่จะมาบล็อกความสัมพันธ์นี้นะคะอ่ะแล้วเขารู้สึกยังไงอีก The Tree of Illumination Truth Revelation Understanding นะคะ ตอนนี้ถ้าเขามีความจริงในใจอะไรสักอย่างเนี่ย เขาอยากจะเปล่งประกายออกมามองว่าเขาอยากจะเผยใจ เผยความจริงในใจที่เขาไม่เคยแสดงออกให้เราได้รับรู้นะคะ บางทีก็รู้สึกว่าบางทีมันอาจจะถึงเวลาแล้วสินะ และเขาก็หวังว่าเราอะจะเข้าใจเขานะคะ Cuddling wear me out waste the day นะคะเขาอยากที่จะมีช่วงเวลาแบบหยอกเย้ากระเซ้าแหย่เขี่ยขากัน และการที่โอบกอดสัมผัสกันด้วยความรัก ความรู้สึกดีๆ ใช้เวลาที่relax ด้วยกันและกัน อย่างเงี้ยค่ะ แบบนอนนอนกอดกันทั้งวันก็ได้ เขี่ยขาเล่นกันทั้งวันก็ได้เขาต้องการโหมดแบบ relax แบบนี้นะคะ เพราะเมื่อกี้บอกแล้วว่ามันมีการที่เขาต้องการการกอดเนาะอาจจะอยู่ในช่วงเวลาของการที่แบบว่าต้องการกำลังใจอย่างมากมายนะคะอ่ะและตอนนี้ไพ่เขาอยากจะบอกอะไรกับคนที่เลือกกองนี้คะ Focus on your blessing blessing คือการให้ศีลให้พรใช่มันคือสิ่งดี ถูกไหมคะ เขาให้เรามองแต่ที่สิ่งดี หรือแม้กระทั่งถ้าเราอยากจะขออะไรนะคะ หรือตั้งจิตกับอะไรขอให้ขอและตั้งจิตในสิ่งดีๆนะคะบางทีมันอาจจะมีวันที่เราว่า เราหงุดหงิดจากใครบางคนเนาะแล้วแบบมันจะมีอารมณ์negative ที่ว่า แอบคิดลบอะเขาอะแต่เขาบอกว่าให้มองนะคะ และพุ่งเป้าแต่สิ่งที่ดีเท่านั้น เช่น สมมุติว่าแทนที่จะแบบว่าเออขอให้จากที่แบบว่าเราอารมณ์แบบเหมือนแช่งเบาๆอ่ะ ก็แบบว่า ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหน ขอให้เขามีความสุขเนาะเราจะเป็นกำลังใจให้อยู่นี้ อะไรก็ได้ที่เป็นการโฟกัสแต่ด้านดีนะคะ อย่าโฟกัสในด้านลบ เพราะว่าอะไร เมื่อเรา พูดออกไปอะนะคะคำพูดพวกนี้มันมีพลังนะ แล้วมันจะส่งกลับมาที่เรา นั่นหมายว่าถ้าเราส่งผ่านสิ่งดี เราเองก็ได้รับสิ่งดีกลับ เช่นกันนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่ 2 เดี๋ยวเรามาดูกองที่ 3 กันค่ะ ใครที่เลือกกองที่ 3 บ้างคะ นี่ ซูชิน่าไข่ปลาแซลมอนเนาะอิคุระ ใช่ไหมน่าจะใช่ นะคะเอามาดู daily feelings and words from your beloved one นะคะ ความรักความรู้สึกจากเขาถึงคุณวันนี้เป็นยังไงบ้าง Fate นะคะ เหมือน เขาอาจจะแบบก้มหน้า ยอมรับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น กับโชคชะตาแล้วเขาแบบอาจจะต้องพยายามที่จะดำเนินต่อไปให้ได้ ไม่ว่าตอนนี้ระหว่างเรากับเขาเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะคะ เขาพยายามที่จะเดินไปให้ได้อีกนัยหนึ่งอะค่ะ เขารู้แหละว่าบนเส้นทางเนี้ยนะคะ ที่เขาและเราได้มาเจอ มันคือสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ มันอาจจะเป็นโชคชะตาอะไรเงี้ยที่เขาอะ ไม่สามารถวิ่งหนีได้อีกต่อไปแล้วนะคะ วิ่งหนีไม่ได้หรอก จะวิ่งหนีได้ไงล่ะ เพราะเขาบอกว่า vibrations music sense dreams I feel it all จะหนีได้ยังไงล่ะคะ ไม่ว่าตอนนี้เขาได้ยินบทเพลงอะไรมา หรือกลิ่นอะไรเนี่ยนะคะ หรือแม้กระทั่งในฝันเนี่ย มันดึงใจให้เขาอะกลับไปนึกถึงเราบางทีอะเดินเดินไปอยู่เนี่ยนะคะ ร้านก็เปิดเพลง เพลงก็ดึงใจให้เขาคิดถึงเรา หรือได้กลิ่นนะคะ แม้กระทั่งกลิ่นอาจจะกลิ่นของกินก็ได้อะก็นึกถึงเราว่าเราอาจจะเคยชอบกิน หรือกลิ่นหอมๆนะคะ กลิ่นหอมๆเขานึกถึงกลิ่นหอมๆของเรานะคะ หรือแม้กระทั่งฝันถึงก็บอกแล้วว่าเป็นโชคชะตาที่ต้องยอมรับวิ่งหนีไม่ได้ นะคะ Sailing out นะคะเขารู้ว่าตอนนี้นะคะเขาอาจจะทำให้เราเจ็บปวดและเสียใจและสะบักสะบอม ตัวเขาเขาเองก็เจ็บเหมือนกันนะสะบักสะบอมเหมือนกันดูสิ เลือดตกยางออกเสื้อขาด แต่เขามีอารมณ์ที่แบบเขาพร้อมที่จะเสี่ยง ต่อให้เจ็บแค่ไหนก็ตามแต่ ต่อให้จะสะบักสะบอมแค่ไหนก็ตามแต่เหมือนกันค่ะ อยากจะขอลองเสี่ยงอีกครั้งนะคะ แต่ขอเช็ดเลือดก่อน ต้องเสี่ยงค่ะ เพราะเขาบอกว่า I don't want you to go เขาไม่ต้องการให้เราจากไปค่ะนะคะ เขายังอยากที่จะมีเราอยู่ในชีวิต เขาจะอยากให้เราจากไปได้ยังไงล่ะ เพราะเขาอะ คิดว่า true love นะคะ เขามองว่าเราอะเป็นความรัก ของเขานะ รักแท้ๆครั้งหนึ่ง รักที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาครั้งหนึ่งนะคะ เป็นความรักที่เป็นรักจริงๆนะคะ ที่มันไม่ได้แบบเหมือนรักครั้งไหน อุ้ยไม่เดี๋ยวร่วงสิจ๊ะ นะคะ และเขาอยากที่จะเจอหน้าเราด้วยนะ เจอหน้าเราซึ่งเขารู้สึกว่าเป็นที่รักและสัมผัสเนี่ยค่ะ รอยจูบประทับรอยจูบด้วยความรักจากใจที่แท้ true นอกจากจะเป็น true love แล้วเขาบอกว่า you are the sexiest love of my life นะคะ sexy นะคะ เป็นความรักที่ sexy ที่สุด อาจจะเป็นความรักที่มันแบบมีอารมณ์ที่แบบว่ามี passion มีเสน่ห์ มีความเย้ายวน น่าหลงไหลนะคะ ที่ยังไงมันก็ยังติดฝังอยู่ในใจนะคะ ตัวเราเองอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วยเช่นกันนะคะ มีความเซ็กซี่ มีแบบ ไม่จำเป็นต้องแบบว่าต้องแต่งตัวแบบเปรี้ยวๆแบบอะไรที่แบบว่าเปิดเผยเนื้อตัวนะแต่ความเซ็กซี่ที่มาจากข้างในนะคะเสน่ห์ของเราเนี่ยแหละ นะคะ พิเศษสำหรับเขานะ อ่ะแล้วเขารู้สึกยังไง The meditation peace relief sanctuary นะคะ ตอนเนี้ย เขาอาจจะต้องนะคะทำใจให้สงบสบายก่อน เพื่อคลายความกังวลต่างๆนะคะ ในชีวิตหรือแม้กระทั่ง ทำให้ใจตัวเองเบาก่อนก่อนที่เขาจะทำอะไรสักอย่างในความสัมพันธ์นะคะ อีกนัยหนึ่งเขายังคิดถึงนะ วันที่ได้ใช้เวลาดีๆ ร่วมกับเรายังแบบสงบสบายใจ เขามองว่าเราเป็นพื้นที่ที่เขารู้สึกอยู่แล้วมันสบายนะคะ ไม่เร่าร้อนนะคะ ไม่เร่งรีบไม่กดดันนะคะ สามารถ relax ได้เนาะแต่ตอนนี้เขาอาจจะต้องขอแบบ ขอทำใจอะขอในลักษณะของการที่แบบว่า อยู่กับตัวเองทำจิตทำใจให้โอเคก่อนนะคะ ก่อนที่จะ closeness come a little closer love เขาอยากจะกลับมาใกล้ชิดเราค่ะ ใกล้เบียดร่างนะคะ ใจแนบใจนะคะ ฟังเสียงหัวใจของกันและกัน สัมผัสลมหายใจนะคะ จังหวะการเต้นของหัวใจอย่างใกล้ชิด หลังจากที่ผ่านการ ทำจิตทำใจให้สงบหรือสมาธินั่นเอง อ่ะแล้วดูสิคะว่าสำหรับคนกองนี้ไพ่เขาอยากจะแนะนำอะไรคะ Reflect God's compassion นะคะ Be kind to each other tender heart forgiving one another นะคะ คืออย่างนี้ค่ะเขาบอกว่าให้เราอะค่ะฝึกที่จะรักและให้ อย่างที่แบบว่าไม่มีเงื่อนไขนะคะ ทั้งกับผู้อื่น และกับตัวเองด้วยนะ เช่นแบบว่าเราให้ไปก็ไม่ต้องคาดหวังแล้วว่า เออ ต้องให้ฉันสิ ต้องให้ฉันสิ ให้ก็คือให้นะคะ ฝึกละวางตรงนี้เนาะนะคะ แล้วก็ฝึกที่จะใจดีกับผู้อื่นนะคะ พร้อมๆกับที่ใจดีกับตัวเองให้มากๆเช่นกัน รักษาจิตใจให้ละมุนนะคะ บางทีคนที่เลือกกองนี้อาจจะมีบางอารมณ์ที่แบบ เต็มไปด้วยความด้านลบด้าน negative ด้านแบบเกรี้ยวกราดนะคะเขาถึงบอกว่าทำใจให้มันแบบ tender tender heart นะคะ อ่อนโยนเบาสบายเนาะนะคะ ปรับโหมดนิดนึง โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่ 3 และคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้ ใช่ไม่ใช่ ชอบไม่ชอบยังไง ทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ ไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องกดดันทั้งสิ้นเนาะ และถ้าเกิดได้อะไรจากคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะสำหรับทุก Subscribe นะคะไลค์คอมเมนต์และก็แชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กันมาก ๆ เลย ขอบคุณจริง ๆ ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ